วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็น แต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ มีสิ่งใดให้เชื่อกันได้จริงๆหรือ ในเมื่อเรื่องราวข้างนอกนี้ ที่เราไปรับรู้มา มันมีแต่ความคิด ที่ปรุงแต่งกันเองทั้งนั้น เมื่อใช้สื่อสารต่อกัน จนจบเหตุของโลกมายาไปเสียแล้ว จะไปหาความจริงแท้จากที่ไหนได้ นี่ถ้าเข้าใจมันได้ ย่อมวางเฉยผ่านเลยไปอย่างสบายสบายเนาะ มีเหตุขึ้นมาก็เพียง ใช้ให้มัน ให้จบเหตุไปตามเหตุ ที่เราต้องการจะสื่อสารกันตามสมมุติแค่นั้น สำหรับฉันเอง นี่ ที่รับรู้มา ก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี ก็รู้เห็นตัวฉันเองเอาไว้ ว่าเวลากระทบกับเรื่องไม่ดี ฉันเกิดอารมณ์แล่นตามมันไปไหม ขุ่นเคืองไหม ช่างหัวมันได้ไหม นั่นแหละ ให้รู้ตัวฉันเองเอาไว้ ที่ว่ามีการฝึกฝน ด้วยองค์วิชามโนสัมผัส ก็เพื่อให้เข้าใจ ในธรรมชาติเดิมแท้ของจิตตัวฉันเองนี่แหละ มันเป็นเรื่องความเข้าใจเฉพาะตน ไม่ใช่ความคิดเห็น ของใครๆจะมาเข้าใจฉันได้ตรงเป๊ะ ไปเสียทุกเรื่อง ในขณะที่ฉันปรุงอยู่ นอกจากจะมีความคิดเห็น ที่คิดปรุงแต่งออกมาเป็นมายาคือกันกับฉัน หรือที่คล้ายๆกันกับฉัน นั่นเอง ตามที่เอามาเทียบเคียง มันก็เท่านั้นเองเนาะ ดังนั้น ที่ว่ามีการฝึกฝน จึงเป็นการฝึกฝนด้วยอุบายนำทาง ที่ให้พวกเราเข้าใจในองค์รวมของมายาสมมุติ ไม่หลงเตลิดจิต ไปยึดถือกับมัน ไม่ว่าจะให้คิดเป็นของคู่คู่ แบบพิเศษเลิศเลอยังไง มันก็สมมุติขึ้นทั้งเพนั่นแหละ หาสาระจริงๆจากมัน ไม่ได้เลย ก็แค่อาศัยใช้มันเพียงชั่วคราว ก็ลองสังเกตดู เมื่อเข้าใจ รู้เรื่องต่อกันแล้ว ก็ล้วนปล่อยวางออกไปกันเองอยู่แล้ว นอกเสียจากความไม่รู้เท่าทันของ เฉพาะบางคนเท่านั้น ที่ทำให้หลงคิดวนไปวนมายึดถือกันไปเอง นี่แหละ เหตุมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ ทั้งเริ่มคิดและหลังคิด ถ้าไม่หยุดคิดสักชั่วขณะ ให้แจ้งแทงทะลุในความจริงแท้เสียก่อน แน่นอน ย่อมตกเป็นทาสทางอารมณ์อยู่ร่ำไป ย่อมพลาดต่ออารมณ์ของตัวเราเอง หาใช่ใครอื่น ลองสังเกตดูที่จิตใจของเราวันนี้ อารมณ์ต่างๆมันยังคนเดินไปตามความยึดถือ หรือแค่ผ่านมาชั่วคราว เมื่อเราฝึกฝนบ่อยๆมันจะรู้ตัวเร็วขึ้น ไม่จอมจมอยู่ในอารมณ์เน่าเสีย ของความเห็นต่างอยู่นานๆนี่ ที่ฉันฝึกมาก็เพื่อเหตุนี้นี่แหละ ไม่ได้ต้องการความอยากได้เป็นอะไร หรือไม่ได้อยากจะเป็นอะไรทั้งนั้น ถ้าเข้าใจแบบถอดถอน ตามแผนที่เดินทางได้จริงนะ มันก็จะพาไปทางนี้นี่แหละ ฝึกเพื่อเตรียมตัวตาย นี่แหละเอาให้ชัดๆฝึกเพื่อเตรียมตัวตาย เพราะต้องตายแน่ๆไม่ช้าก็เร็ว แต่ถ้าท่านใด จะมีความคิดเห็น ต่อแผนที่เดินทางที่รับรู้มา คิดไปเป็นอย่างอื่น อันนี้ ฉันก็บังคับ ใครไม่ได้ ก็ดูประโยชน์ของเหตุ ที่รับรู้ มันมาก็แล้วกัน ถ้าไร้ประโยชน์ ก็เสียเวลาเปล่า เพราะกฎแห่งกรรม มันตามพวกเรามาติดๆก็ดูที่ตัวฉันเองนี่แหละ ดูที่รุ่นพี่พี่ ที่เขาดำเนินไป ที่ตายไปแล้ว ที่ยังลำบากอยู่ ล้วนมีมาให้รู้เห็นมากมาย ส่วนที่ ยังลำบากก่อนตาย ก็มีมาให้เห็นเยอะแยะ นี่แหละ ที่ฉันบอกว่าใครจะคิดอย่างไร ต่อเหตุที่แสดงให้รู้นี้ นั่นมันเรื่องของคนอื่นเขา ส่วนฉัน เอาตัวฉันให้รอด ฉันก็เล็งความเพียรถอดถอน สัญญากรรมของฉันอยู่นี่แหละ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี